สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านบ้านบาติกอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้าบาติกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อหรือว่าผ้าคลุมต่างๆนะคะ เป็นร้านที่ถือว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ
ผ้าบาติก หรือผ้าปาเต๊ะ เป็นคำที่ใช้เรียกผ้าชนิดหนึ่งที่มีวิธีการทำโดยใช้เทคนิคพิเศษ ที่จะนำเทียนมาวาดเป็นลวดลายเพื่อปิดส่วนที่ไม่ต้องการให้ติดสี และใช้วิธีการแต้ม ระบาย หรือย้อมในส่วนที่ต้องการให้ติดสี เพื่อให้ได้ลวดลายที่ต้องการ ซึ่งในประเทศไทยก็มีการทำผ้าบาติกเป็นอุตสาหกรรม มีการผลิตผ้าบาติกจำหน่ายตามสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในหลายจังหวัดทั้งภาคใต้ เช่น ยะลา ปัตตานี สงขลา นราธิวาส ภูเก็ต โดยได้รับอิทธิพลมาจากประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย ในปัจจุบัน บาติกลายเขียนได้รับการพัฒนาและแพร่หลายมาก เพราะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้สามารถผลิตผ้าได้หลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น เช่น เสื้อผ้าสำเร็จรูป กระเป๋า ผ้าคลุม และอื่นๆ อีกมากมาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ประกอบการคุณรอกีเยาะค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับร้านผ้าบาติกของเขานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าทำมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำร้านก่อนเนาะชื่อร้าน
ค่ะ
ซึ่งเป็นชื่อร้านบ้านบาติกนะฮะ
ค่ะ
บ้านบาติกของเรานี้ ทำมาตั้งแต่ปี
อืม
2536 นะฮะ ก็ทำมาเรื่อยๆ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ร้านของคุณพี่เนี่ยมีอะไรที่เป็น
จุดเด่นของที่ร้านนี้เรา จะเป็นเส้นเงินเส้นทองนะซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของบ้านบาติกโดยตรงเลยค่ะ
อื ม
ค่ะ
ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะได้ไอเดียมาจาก อะไรบ้างอะคะ
ตัวผลิตภัณฑ์นี้ ตอนแรก <coughs> เราได้จาก การไปดูงานต่างประเทศอะเนาะไปดูมาเลเซียมั่งอินโดนีเซียมั่งแล้วก็หลายๆที่
ค่ะ
นะแล้วก็เราก็กลับมา apply ของเรา
อืมก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์มากมายค่ะอย่างนี้มีทั้งกระเป๋าใช่ไหมคะเสื้อแล้วก็เห็นเป็นตัดเป็นชุดเดรสก็มีนะคะแล้วก็มีผ้าคลุมแล้วก็
นะคะ ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
ผ้าต่างๆที่เป็นหลาด้วยใช่ไหมคะขายเป็นผ้าหลาแล้วก็เห็นว่ามีสองสาขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คือสาขาที่ไหน
สองสาขามีสาขาแรกก็คือสาขานราธิวาส
ค่ะ
ซึ่งอยู่ติดกับคลิฟฟารีนนะฮะ
ค่ะ
ติดกับคลิฟฟารีนใกล้หอนาฬิกานี่เองเนาะแล้วก็สาขาที่สองก็อยู่ที่ปัตตานี
ปัตตานี
ปัตตานีก็ติดกับคลิฟฟารีนเหมือนกันทางจะไปที่
อืม
CS หรือบิ๊กซีค่ะ
โอเค ค่ะ
ค่ะก็ขอฝากร้านบ้านบาติกก็แล้วกันนะคะแล้วก็ในร้านนั้นมีเกือบทุกอย่างเลยมาแล้วไม่ออกฟรีนะคะ <laughs> ต้องหิ้วไปด้วยนะเราจะมีสองสาขาทั้งนราธิวาสและปัตตานีค่ะของเราจะเปิด8โมง 8โมงจนถึง5โมงเย็น
อืม
แล้วก็จะหยุดวันอาทิตย์วันเดียว
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ของเราสินค้าทั้งหมดที่อยู่ในนี้เราผลิตเองหมดตั้งแต่ การทำผ้าบาติก จนกระทั่งแปรรูปออกมาค่ะ
อืม เรียกได้ว่าทุกกรรมวิธีเลยค่ะ
ทุกกรรมวิธีค่ะทำเองหมด
อืม
ใช้สีธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะ
ใช้สีธรรมชาติค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับลูกค้าของร้านบ้านบาติกนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อ๋อยค่ะ
พี่อ๋อยนะคะ
ค่ะ
ทำไมคุณพี่ถึงเลือกมาใช้บริการร้านบ้านบาติกเนี่ยคะ
อันดับแรกนะคะที่มาก็คือประทับใจเจ้าของร้านด้วยค่ะมีความเป็นกันเองอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลายผ้าที่นี่สวยค่ะแล้วก็ มีหลากหลายสีแล้วก็สีสันสดใสแล้วก็มีบริการตัดเย็บให้ด้วยค่ะก็เลยคิดว่ามาที่เดียวก็คือจบได้ชุดสวยๆกลับไปอะค่ะ
อืม ที่เดียวจบครบทุกอย่างค่ะ
ค่ะใช่
ดูค่ะคุณพี่ตอนนี้ช็อปเสื้อผ้าสวยมากเลยค่ะเหมาะกับคุณพี่มากเสื้อสีขับผิวมากๆแล้วก็ยังมีกระเป๋าอีกหนึ่งใบค่ะ
หากสนใจติดต่อได้ที่คุณรอกิเยาะ บาระเฮง 0867477359 อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ